สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ขออภัยที่แบบไม่มีอะไรเลย <laughs> คือมันหยาบมากๆแต่ว่าอยากจะรีบทำมาเปิดให้ดูแล้วก็มาแชร์ให้ดูนะครับพอดีมันแบบมันเร่งด่วนจริงๆนะเพื่อนๆนะก็เลยแบบรีบมาทำให้ก่อนนะครับ อาจจะแบบไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรให้ดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าผมมาแชร์ด้วยกันแล้วกันเหมือนเราก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งอะครับผมก็มาแชร์ด้วยนะเหมือนเรามาพูดคุยกันมากกว่านะ ไม่ได้มองว่าผมเป็นแบบ <laughs> เป็นกูรูแนะนำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มาแชร์เรื่องของ iPhone 14 แล้วกันเพื่อนๆนะที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเลยนะ วันที่ 9 มั้งนะครับ แล้วก็ของเนี่ยจะได้วันที่ 16 กันใช่ไหมแล้วก็ใครที่ pre ไม่ทันก็หลังจากนั้นก็คงได้ซื้อหลังจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูเรามาดูโปรแล้วกันเพื่อนๆหลักวันนี้คือดูโปรนะว่าแบบ มันมีโปรบัตรตัวไหนบ้าง หรือแบบบางคนที่แบบมีบัตรอะไรควรใช้ยังไง หรือควรซื้อแบบไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูทั้งหมดที่พอจะดูได้แล้วกันนะ ผมจะไล่ประมาณสัก 3 ส่วนแล้วกันก็คือ4 ส่วน4ส่วนดีกว่า4ส่วนขออภัยนะฮะก็จะมีตัวของ iStudio นะครับ แล้วก็ AIS True dtac ในแต่ละค่ายมือถือว่าเขามีโปรบัตรอะไรบ้าง โดยบอกเพื่อนๆก่อนว่าอันเนี้ย ผมอิงในกรณีที่ว่าเราไม่ได้แบบใช้โปรของเครือข่ายอันนั้นนึกออกปะคืออย่าง AIS True หรือ dtac บางทีก็จะมีแบบ ลูกค้าเดิมจ่ายรายเดือนเท่านี้ลดเพิ่มเท่านี้อะไรเงี้ยเนี่ยผมไม่ได้อิงนะผมพูดในกรณีที่ว่าสมมุติเราไม่ได้แบบมีเบอร์อะไรเขาเลย เราต้องการเดินเข้าไปแล้วก็ซื้อเครื่องเปล่าเนี่ย เราควรจะซื้อที่ไหนนะ หรือและอันไหนมันดีกว่ากัน ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับบัตรมีอะไรบ้างเนอะก็ iPhone 14 นะครับ ที่ผมจะใช้เป็นตัว main นะผมขออนุญาตใช้เป็นตัว 14 Pro เริ่มต้นละกันนะครับ ที่ 41,900 นะ ขอเป็นตัวนี้นะครับ ในการอ้างอิงในการคิดแบบคิดคำนวณเบื้องต้นนะครับอ่ะปะลุยกันเลยฮะ มาตัวแรกเพื่อนๆ ก็คือ ผมจะเริ่มที่ iStudio ก่อนนะครับ iStudio เนี่ยก็คือมันจะมีประวัติมาประมาณนึงแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของกลุ่ม อันนี้เป็นกลุ่มของกรุงศรีทั้งหมดนะครับ ก็คือบัตรของกรุงศรีเครดิตการ์ดนะครับ The One Card ของเซ็นทรัลก็คืออยู่ในเครือของเครือข่ายอันนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมี Lotus S Money Plus Lotus S Money Plus คืออะไรก็คือจริงๆ มันคือบัตร Lotus เครดิตเดิมนี่แหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนโลโก้ rebrand ใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนใช้อยู่อ่ะมันก็จะมีบัตรใหม่ส่งมาให้นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาแล้วอันนี้นะครับ ก็ โปรนี้เองครับก็คือ0% 10 เดือนนะบัตรเครดิตส่วนมาก0% 10 เดือนเกือบทั้งหมดนะใช้ว่าเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูเอานะครับว่าเราอยู่ rank เท่าไหร่อย่างเช่น ผมบอกผมขอจะอ้างอิงที่ โปรนะ41,000ก็อยู่ประมาณนี้รับเครดิตกันคือประมาณ 1,100 นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ย เราสามารถใช้คะแนนสะสม 10,000 คะแนนนะครับรับเพิ่มอีก 1,500 ซึ่งถามผมว่าผมก็มองว่าได้แบบ 15%น่ะพูดง่ายๆพูดง่ายๆนะ15%แต่ว่า10,000 คะแนนผมบอกเลยว่าเยอะนะ เยอะด้วยนะครับ แต่ว่าเนี่ยเขาได้ทั้งแบบ iPhone 14 และก็ gadget อื่นๆ ถ้าเกิดเพื่อนต้องการซื้อแบบพวกกลุ่มaccessory พวกแบบสายชาร์จ AirPods อะไรเงี้ยก็ถือว่าสามารถ discount ได้นะเพื่อนถ้าเกิดเรามีคะแนนเยอะก็ลองดูนะครับอ่ะ ต่อมาส่วนของ First Choice นะครับ First Choice เป็นบัตรกดเงินสดนะเพื่อนๆเนาะก็มันจะมี 2 กลุ่มของตัว Visa กับบัตรอื่นๆนะถ้าบัตรพวกกลุ่ม Visa เงี้ยครับก็ 10 เดือนนะแต่ถ้ากับบัตรอื่นๆก็ 15 เดือนนะครับ แต่ก็เพื่อนๆลองดูอีกทีนึงเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะ ว่าโดนเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูแต่จริงๆผมไม่อยากเชียร์ให้เสียดอกเบี้ยหรอกอ่ะเอาตรงๆนะครับ ก็พยายามดูที่มัน0%แหละนะครับ หรือถ้าเกิดบางคนอยากซื้อสดก็ไม่ว่ากันแล้วแต่คนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ตัวของเนี่ยเครดิตเงินคืนกับ ส่วนลดคะแนนเนี่ยเท่ากับข้างบนเป๊ะเลยนะครับ ก็คืออ้างอิงเดียวกันเพราะเขาเป็นเครือของกรุงศรีอยู่แล้วนะครับอ่ะ มาต่อกันในส่วนของตัว TTB นะครับของไทยธนาชาตินะครับ ก็อันนี้ก็ รับเครดิตเงินคืนนะครับเขาผ่อน0% 10 เดือนอยู่แล้วนะครับ ก็รับเครดิตเงินคืนที่ 4%สูงสุดไม่เกิน 3,000 นะครับ ก็ลองดูเพื่อนก็ลองวดดูคร่าวๆก็ได้ครับว่าเท่าไหร่ หรือผมกดให้ดูดีไหม กดเลยดีไหมเออกดเลยเนอะ อ่ะ 41,900นะฮะลด 4%นะฮะ 1,674 1,674ผมมองว่าก็อ้าวเยอะกว่าแล้วนะ <laughs> เยอะกว่าแล้วนะโอเคเยอะกว่าแล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะมีต่อที่2ในการลดด้วยนะครับ ก็อันเนี้ยแต่ว่าเขาได้ที่แบบประมาณ 1,200 บาท 10,000 คะแนนได้ 1,200 นะครับ เพราะเรา ในกลุ่มบัตรทั่วไปอย่างผมมันก็ไม่มีพวกอินพวกอินฟรีอย่างเงี้ยครับหรือว่าพวก signature ผมก็ไม่มีนะ ผมก็เป็นแค่กลุ่มล่างอันเนี้ยก็ 1,200 ก็ 12% ถือว่าใช้คะแนนได้น้อยกว่าข้างบนนะครับ ก็ลอง weight ดูนะว่าใช้อะไรนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวกรุงเทพนะครับ กรุงเทพ เสร็จปุ๊บกรุงเทพไง 0% 10 เดือนปกตินะครับ แล้วก็รับเครดิตเงินคืน 2% นะครับ 2% ก็น้อยกว่าอันอื่นเลย ถ้าคิดเร็วๆก็ 900 บาท 800 บาทประมาณนี้เพื่อนๆ น่าจะ 800 บาทนิดๆนะฮะ แต่ว่าเขามีกำหนดว่าไม่เกิน 1,400 บาทด้วยเพื่อนๆนะ อันนี้กำหนดไหมสูงสุด 3,000 เห็นปะ อันเนี้ยตัวของเพดานมันต่างกันเยอะประมาณนึงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แต่ว่าของเขาของทางกรุงศรีไอ้ไม่ใช่กรุงศรีสิกรุงเทพอ่ะของทางกรุงเทพเขาเองเนี่ยครับ สามารถแลกคะแนนทุก 3,000 คะแนนเนี่ย ได้อีก 12% ใช่ไหม ไม่เกินราคาสินค้าอ่ะโอเคฮะใช้3,000คะแนนแรกนะครับ ใช้คะแนน 2 เท่าของราคาสินค้าลด รับเครดิตเงินคืนอีก 25% รับเยอะนะเอาจริงๆถือว่าเยอะนะครับ ก็ลองดูเพื่อนถ้าเกิดเรามีคะแนนเยอะอันนี้ก็ไปแอบเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะแต่ถ้าเกิดไม่มีคะแนนผมก็อยากให้เชียร์กลุ่มข้างบนมากกว่านะครับอ่ะลองดูกันนะ ส่วนเงื่อนไขข้างล่างเพื่อนก็ลองอ่านดูนะครับ อันนี้ก็อะไรเอ่ย จำกัดรับเครดิตเงินคืนเมื่อผ่อนชำระ 0% 10 เดือนนะครับอ่ะโอเค การแลกคะแนนสะสมแบบทุกๆ 3,000 คะแนน 6,900 คะแนนต่อท่าน ก็คือเราไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เกิน 6,900 คะแนนนะครับต่อหนึ่งมันต่อหนึ่งใบนี่แหละผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะต่อหนึ่งใบคือเราไปรูดให้คนอื่นมากๆเงี้ยไม่ได้นะ อาจจะโดนจำกัดตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะคะแนน2เท่าเนี่ย ได้ไม่เกิน 140,000 ต่อท่านตลอดรายการคือเราไม่สามารถแบบ ไปรูดให้เขาได้แหละ <laughs> นะง่ายๆนะ โอเคมาเพื่อต่อมาส่วนของตัว KTC นะ KTC ผ่อน 0% 4 เดือนของ iStore นะ โอ้โห แอบน้อยสุดเลยนะ แล้วก็ เสียดอกเบี้ย 0.74% 6 เดือนกับ 10 เดือน โอเคเลยนะฮะ ก็ ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ <laughs> ที่ผมไม่ได้ discredit เขานะ ขออภัยนะฮะ ก็คือในมุมมองของแบบผมขอเป็นผู้บริโภคแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบจะมาซื้อและเลือกอะครับ คืออันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้มีเงินก้อนนะผมอาจจะแบบอาจจะข้ามไปเลยนะ KTC นะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกันผมจะอ่านให้นะครับ ก็ บัตรเครดิต วีซ่าเนี่ยลด 2.5% แล้วเครดิตเงินคืน 2.5 นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยรับแค่ 1.5 จริงๆ อันนี้แอบน้อย 1.5 เนี่ยน้อยกว่ากรุงเทพอีกนะครับอ่ะเราดู ตัวอื่นแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจก็คืออ่ะต่อที่ 2 คือ แลก คะแนนขั้นต่ำ 5,000 บาทลดรับเครดิตเงินคืน 20% แล้วก็ไม่เกินราคาสินค้าอ่ะโอเคเพื่อนๆก็อันนี้ก็ได้เครดิตเงินคืน 20% เยอะอยู่นะ แล้วก็อันนี้แลกคะแนนเท่ายอดซื้อ 25% อันเนี้ยแอบน้อยกว่านี้ด้วย คือคะแนนเนี้ยใช้ 2 เท่าเห็นปะอันนี้ใช้แค่เท่าเดียว 25% KTC แอบมีคุ้มอยู่ตรงนี้เพื่อนๆใช้คะแนนน้อยกว่าและเปอร์เซ็นต์เท่ากันในวิวนะอ่ะลองดูนะครับ เงื่อนไขเพื่อนก็ลองอ่านดูนะว่ามีจำกัดอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาต่ออ่ะครับพอดีมันเนื้อหามันเยอะนะผมขอไปเร็วนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัว SCB นะครับ0% 10 เดือนเครดิตเงินคืน 2 สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ฟึบฟึบฟึบ โอเค ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็นี้ก็คือ ใช้คะแนน 10 เท่าฮะคูณ 10 ไปเหรอ ของยอดแบ่งจ่ายเครดิตเงินคืน 1x 10% อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว ก็คือผมคิดว่าหลักๆอ่ะก็คือเหมือนคล้ายว่าเราเอาคะแนนเราอ่ะคูณเข้าไปถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลดแบบได้ฟรีเลยก็คือ10 <laughs> ใช่ปะ ใช่ไหม 100% คือเหมือนได้ฟรีแต่ว่าใช้คะแนนแบบ10เท่าอ่ะ10เท่าก็เท่าไหร่อ่ะ400,000คูณ400,000คะแนนอ่ะใช่ไหม400,000 500,000คะแนนแต่ว่านี่เขาจำกัดแลกสูงสุด700,000คะแนนหรือ 70,000 บาทต่อท่านก็คือไม่เกิน 70,000 บาทต่อท่านอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเราจะแลกให้คนอื่นนะคือถ้าเกิดคะแนนเราเยอะมากๆเนี่ยอันเนี้ยได้ฟรีเลยนะโอ้ย ผมว่าแอบดีว่ะ ผมว่าผมไป ใช้ SCB ให้มันดีดักขึ้นดีกว่าว่ะ คะแนนคุ้มจังเลยนะ อ่ะโอเคเพื่อนลองดูนี่เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ happy ดีถ้าคนมีคะแนน happy ก็ยิ้มกว้างอยู่เหมือนกันนะ อ่ะต่อมา KBank แบงค์เขียวยอดนิยมนะครับก็0% 10 เดือนเหมือนกันนะครับแล้วก็iPhone 14 ทุกรุ่นนะครับเครดิตเงินคืน 1,000 บาทนะครับจำนวนรับสิทธิ์เครดิตคืน100สิทธิ์แรกอีกโอ้สิทธิ์แรกด้วยนะฮะ ก็คือเราอาจจะไม่ใช่100สิทธิ์แรกก็ได้ผมว่าไม่ทันแล้วตอนนี้นะฮะก็ลองดูเพื่อนๆอ่ะ เบอร์อะไรเอ่ยคะแนนเท่า ใช้คะแนนเท่ายอดแบ่งจ่ายรับเครดิตเงินคืน 15% เท่ายอดแบ่งจ่ายก็คืออ่ะก็คือคะแนนเข้ายอดซื้อนั่นแหละพูดง่ายๆก็ลองเวทดูครับเพื่อนๆอันนี้ก็ผมว่าเน้นไม่ได้นะคงได้แต่ 15% อันนี้แหละนะครับ ใช่ไหมแค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็ต่อมา UOB นะครับ UOB ก็ 0% 10 เดือนเหมือนกันนะครับเครดิตเงินคืน 2% ไม่เกิน 24,000 สูงสุด 24,000 บาท 24,000 บาทนะ ฮะ โอเคได้2บัตรนะเพื่อนๆ UOB จะมี UOB Credit Card กับ UOB Tomorrow นะกลุ่ม Tomorrow ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ คะแนนพรีเมียมพิเศษของเขาก็คือบอกว่าใช้ 33,000 คะแนนแลก Marshall 4,790 หูฟัง คุ้มไหมเหรอ ผมว่ามันอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ 15% ป่ะ 15-16% อะ ก็ถือว่าเหมือนเรากึ่งๆเอาเครดิตเงินคืนแหละเพื่อนๆ 16% แต่ว่ามันแปลงเป็นหูฟังไปก็ลองดูครับบางคนที่อยากได้หูฟัง Marshall แล้วก็อาจจะโอเคนะถ้ามีคะแนนอยู่ก็แลกไปนะครับ อุ้ยหมดแล้วเหรออุ้ยมีต่อให้3ต่อนะฮะโทษทีต่อให้3ด้วยอุ้ยเขามี3ต่อนะฮะ แลกคะแนนเท่ายอดแบ่งชำระรับเครดิตเงินคืน 12% โอ้ก็ได้อีกนะเพื่อนๆนะคือใช้คะแนนอีกอะเหมือนถ้าคะแนนเราเยอะเราก็ใช้ลดได้อีก UOB นี่แอบดีอยู่เหมือนกันนะหมดแล้วใช่ไหม โอเคฮะหมดแล้วนะโอ้โหคลิปนี้นานแน่เลยอะโอ้ตายแล้วเร่งให้นะเพื่อนๆนะอ่ะมาต่อ AIS กันเลยนะครับเรียงมาทีละตัวนะ AIS นะครับ ก็หลักๆมีบัตรอะไรบ้างที่ผมว่าน่าจะเร็วนะครับก็บัตร Citi นะครับ0% 10 เดือนเครดิตเงินคืน 5% บวก 7,500 เฮ้ย 7,800 โอเคครับก็ลองดูนะอันนี้คือรับคืน 5% เลยนะครับเลยนะต่อที่1คือได้เลยถ้าผมอ่านอย่างนี้คือได้เลยนะพอดีไม่ลง detail เยอะให้ผมไม่ได้อ่านเยอะนะครับก็ลองดูนะก็คือเนี้ยเห็นปะร่วมรายการตั้งแต่16ถึง31ธันวาสิ้นปีนี้เลยนะเพื่อนนะยาวๆเลยนะเพราะกลุ่มคนที่พีไม่ทันอย่างผมก็พีไม่ทันนะฮะ <laughs> ผมก็ต้องรอช่วงหลัง16นี่แหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือถ้าเกิดมี Citi ลด 5% เยอะนะแล้วก็ใช้คะแนน 60,000 ลดได้ 7,800 บาทแล้วเครดิตเงินคืนก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเค10กว่าเปอร์เซ็นต์10นี้น่าจะ12นะครับ ต่อมาฝั่งขวาคืออะไรฝั่งขวาก็คือกลุ่มของบัตรกดเงินสด Lady Credit นะครับ ก็ 0% 10 เดือนรับเครดิตเงินคืน5เท่ากันเลยนะเท่ากันเป๊ะนะครับ 0% 24 เดือนรับเครดิตเงินคืน3แต่ถ้า30 40 เดือนเนี่ยไม่ได้เครดิตเงินคืนแล้วก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ใช้คะแนนอะไรไม่ได้นะครับก็ถือว่าเราแค่แบบยืดระยะเวลาการผ่อนออกไปนะครับอ่ะมาต่อ SCB มา SCB ของเขาไม่ได้เลยมั้งนะครับโอ้ 5-6% แต่เมื่อกี้ได้100นะ ได้ <laughs> 100% เลยนะอ่ะไม่เป็นไรดูกันฮะก็ อ่ะ ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงแคมเปญระหว่าง ถึงสิ้นเดือนนี้เพื่อนก็คือ30กันยานะครับ ลองดูนะ A Shop ก็คือลด 6% นะครับในกลุ่มของ อะไร private Beyond Prime First ก็ระดับแบบบัตร แบบสุดๆอะ <laughs> บัตรแบบสุลต่านนะเพื่อนนะก็แต่ถ้าเกิดทั่วไปก็ 5% นะครับว่าเราอิง 5% แล้วกันนะเพื่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทาง online store ก็คือตามนี้เลย 5% กับ4อ่ะถ้าถามผม ออนไลน์ลดน้อยกว่าหน้าร้านนะอ่ะ แอบนี่ดูไหม ออนไลน์ลดน้อยกว่าหน้าร้านแล้วนะเพื่อนๆนะก็ลองดูลอง weight ดูนะครับว่ายังไงนะ อ่ะต่อมา ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆหลุดช่วงนี้ไปแล้วนะหลุดช่วงของเดือนกันยาไปแล้วเข้าตุลาแล้ว ช่องทางของ AIS Shop เนี่ยลด 5% เหมือนเดิมนะ บัตรเครดิต อื่นๆ แต่ไม่แน่ใจว่าBeyond กับอะไรพวกนั้นนะเขาจะลด 5% ไหมหรือยังไงอันนี้ไม่ชัวร์ว่าเขาไม่ได้กำหนดบอกว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อแต่ผมคิดว่าก็คงอยู่แค่ 5% แหละถ้าเกิดไม่พิมพ์แบบนี้นะ แล้วก็ออนไลน์ไม่มีเครดิตเงินคืนแล้วนะเพื่อนนะออนไลน์คือซื้อเต็มจำนวนนะครับจ่าย <laughs> ราคาเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะเพื่อนนะก็อ่ะผมพูดตรงๆว่ามาช็อปเถอะนะเพื่อนนะไม่เสียเวลามากเกินไปหรอกช็อปเขาเยอะอยู่นะครับEDC ไงใช้คะแนนอ่ะโอเคเนี่ยเพื่อนก็คือแคมเปญคล้ายๆกับ iStore เมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกันเลยคือการใช้คะแนนกี่เท่า1เท่าลด10 2เท่าลด20 3เท่าลด20แต่เนี้ยเขาสุดแค่ 50% คือ5เท่านั้นเพื่อนนะแต่ว่าเมื่อกี้สุดที่ 100% อยู่ที่คะแนนของเราแล้วกันนะเพื่อนนะลองดูเอานะครับแล้วก็ฝั่งขวา SCB Speedy Cash ก็คือบัตรกดเงินสดเหมือนกันนะครับเครดิตเงินคืน 4% ก็คือเพื่อนสามารถผ่อนได้ 0% 10 18 24 รับ 4% นะครับแต่ถ้าเกิน36เนี่ยไปถึง36เนี่ยไม่ได้รับเครดิตเงินคืนถ้าเกิดเทียบกันปุ๊บผมว่าอันนี้แอบคุ้มกว่า ได้ 4% ถ้าเพื่อนๆจะกะจะผ่อนนานนะ กะผ่อนเกิน10อะ มาใช้ Speedy Cash นะฮะแต่ถ้าเกิดผ่อนแค่10โดยอยากใช้บัตรกดเงินสดอะ ไปใช้ Lady ฮะ 5% นะมุมมองของผมนะเพื่อนนะแนะนำมุมมองของผมนะครับเพราะเราก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนึกออกปะ <laughs> นะผมไม่ใช่กูรูการเงินอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็อ่ะต่อมากรุงศรีนะครับกรุงศรีเนี่ย ได้ในส่วนของตัวอะไรเอ่ยมา แบ่งชำระ ตั้งแต่ 15,000 บาท โอเคก็คือตัวผ่อนนั่นแหละเพื่อนๆเราจะผ่อนเท่าไหร่นะฮะ ก็รับคืนไปตามนั้นก็ผมว่าตัวเลขเดียวกัน900 1,100ก็คือไอเดียอันเดียวกับ iStore เลยเพื่อนไปดูเอาแล้วกันนะครับเหมือนกันเลยเป๊ะไม่มีอะไรต่างเลยนะฮะ 0% 10อันนี้ได้10 15นะครับก็ ถ้าผมดูอย่างเงี้ยแรงไวๆอ่ะผมรู้สึกผมว่า Citi กับ SCB แอบมีภาษีดีกว่าแล้วนะของกับ First Choice นะครับอ่ะมาต่อ ก็อันนี้ก็ของกรุงเทพชอบพูดคำว่ากรุงศรีตลอดเลยนะครับ อ่ะกรุงเทพก็ 0% 10 รับเครดิตเงินคืน2เท่ากันนะครับผมจำตัวเลขได้อยู่เท่ากันนะครับแล้วก็ รับเครดิตเงินคืน12ประชาละ 3,000 บวกคะแนนและสะสม thank you 3,000 คะแนนรับเครดิตคืน 25% ประชาละ 5,000 บาทแลกคะแนนสะสมอ่ะโอเคเหมือนกันเป๊ะเพื่อนๆแลกคะแนนคูณ2กับแลกคะแนนในตัวเท่ายอดซื้อแหละโอเคเข้าใจแหละนะฮะ ต่อมาส่วนของตัว UOB นะครับรับเครดิตคืน 4% เลยนะครับลงทะเบียน SMS ก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิม ใช้คะแนน 33,000 คะแนนมาแชลนะครับแล้วก็ใช้คะแนน4เท่าแล้วสูงสุด ได้ 48% ก็คืออันเนี้ย คล้ายๆกับ SCB แต่แอบเยอะกว่าก็คือคะแนน1เท่าอ่ะได้ 12% เห็นปะ12แต่ข้างบนอ่ะตรงเนี้ยได้แค่10เห็นปะ คืออันเนี้ยถามกับว่าใช้คะแนนน้อยกว่าใช้แค่4เท่าแต่เกือบได้5เท่าของ SCB นะอันนี้แอบคุ้มอยู่นะ ลองดูนะเพื่อนๆนะ ต่อมามีต่อที่4ด้วยเว้ยต่อที่4แล้วก็เดินทางอีกนะฮะก็คือ ไม่ต้องใช้แต้มเพื่อนๆได้เลยนะ ใช่ปะ ตลอดรายการ ไม่รู้ว่าจำกัดอาจจะจำกัดใบเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันอาจจะหมดไปแล้วนะฮะ อ่ะ ต่อมาของ KTC นะเพื่อนแต่ใน KTC ผ่อน 0% 10 แล้วนะครับของ AIS นะเมื่อกี้ 0% 4 จำได้ไหมของ iStudio นะฮะอันนี้10 เดือนแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าเนี้ยเขาบอกว่าเครดิตเงินคืนนะครับไม่เท่ากันนะวีซ่ากับตัวอื่นไม่เท่ากันนะเพื่อนๆแล้วก็เรื่องของระยะเวลานะครับระยะเวลาเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อในช่วงของ9กันยาถึงสิ้นเดือนตุลาเนี้ย ได้เครดิตเงินคืนที่ 4% สูงสุดนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเกิดเราเลยระยะเวลานั้นไปแล้วนะครับก็คือหลังจากพฤศจิกาหรือธันวาเนี้ยเราจะได้แค่ 3% คือหายไป 1% นั้นเพื่อนนะก็คือเหมือนเขาบอกเราไกลๆนะเพื่อนนะว่าอยากให้เราซื้อเร็ว <laughs> นึกออกปะ ให้ซื้อเร็วหน่อยนะครับถ้าอยากได้ของถูกก็ต้องซื้อเร็วหน่อยนะครับก็อ่ะแล้วต่อมาคือเรื่องของการใช้คะแนนส่วนลดเพิ่ม 18% เนาะ ก็คืออ่ะอันเนี้ยคือใช้ประมาณขั้นต่ำ 5,000 คะแนนนะครับได้ 18% ถ้าเราซื้อเร็วไม่เกินตุลานะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อหลังตุลาไปแล้วนะครับได้แค่ 16% โดยใช้คะแนน 5,000 เท่ากันนะเห็นปะหายไป 2% เยอะอยู่ ผมว่าอันนี้ก็เหมือนแบบ แอบกึ่งๆบังคับอยากให้ซื้อเร็วแหละอ่ะพูดตรงๆนะครับแล้วก็อ่ะต่อมาเรื่องของบัตรกดเงินสดของ UOB Cash Plus นะครับ ถ้าผ่อน 0% 10 เดือนได้ 4% นะครับ24 เดือนได้3 36 เดือนได้ 2 อันนี้ 36 เดือนยังได้เครดิตเงินคืนเลยนะเห็นปะ ข้างบนอ่ะยังไม่ค่อยได้กันนะครับแต่อันนี้ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกะจะผ่อนยาวๆนะผมว่า UOB Cash Plus เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ น่าจะค่อนข้างโอเคอ่ะน่าจะค่อนข้างโอเคนะอ่ะมาต่อกันฮะ ต่อมา KTC Proud นะครับก็บัตรกดเงินสดบัตรพวกสินเชื่อของ KTC นี่แหละผ่อน 0% 10 นะครับ 0% 10 รับเครดิตเงินคืน 3% กับ 2% แล้วแต่ระยะเวลานะก็ลองดูเอาแอบผ่อนน้อยนิดนึงเหมือนกันนะถ้าผมแอบผ่อนน้อยไปนิดนึงกับบัตรกดเงินสดนะครับอ่ะลองดู ต่อมาของ KBank นะครับ KBank ผ่อน10 เดือนเหมือนกันนะครับรับเครดิตคืน 3% แล้วก็ 15% เมื่อใช้คะแนนเท่ายอดซื้อ นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ผมว่าไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ต่อมา TTB นะครับ TTB ก็ โอ้แอบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อให้หนึ่งก็คือรับเครดิตคืน 6% เลยนะ 6%เลยนะครับ ถ้าเราซื้อภายในตุลานะเพื่อนนะ โอ้โห แต่ถ้าหลังตุลาและหลัง ช่วงกลางตุลาป่ะใช่ป่ะ ทำไมมันแอบวันแปลงๆนะ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆต้องแอบไปเช็คกับ AIS อีกทีหนึ่งผมว่าวันมันเหลื่อมกันไปหน่อย อันนี้ถึง 31 อันนี้ถึง 16ถ้าเกิดผมไปซื้อวันที่ 20 อย่างเงี้ยผมมาใช้ได้ผมจะได้ rate ไหนแล้วเนี่ยนึกออกไหม อันเนี้ยต้องเช็คก่อนนะครับเพื่อนๆให้ดีนะ หรือไม่งั้นก็ลองดูหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะต่อมานะครับ แล้วก็ต่อที่2เนี่ยเราใช้คะแนนลดได้อีก 15% สูงสุดนะครับ ก็ 10,000 คะแนนลด 1,500 ถ้าเป็น อ่ะตระกูล Signature หรือพวก Infinite อย่างเงี้ยครับ ก็ระดับสูงแต่บัตรอื่นๆก็ 12% เหมือนอันนู้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวของExpress Cash ของ SCB บัตรเงินสด SC ไม่ใช่ SCB K-Bank อ่ะขอโทษฮะ K-Bank บัตรเงินสดของ K-Bank นะครับ ก็ได้ 3% นะครับ 0% แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย 0% ที่ 18 24 23ผมเข้าใจว่า 30 กว่านะ ไม่น่า 23 หรอก นะฮะ จะผ่อนออกมา 23 เดือนไม่ 24 เดือนอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะพิมพ์ผิดนะเพื่อนนะ แล้วก็ไม่มีเครดิตกันคืนนะครับ ก็คือจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อ 3% ที่ผ่อน 10ผมว่าถ้าเนี้ยอย่างนี้นะ เราผ่อนบัตรเครดิตดีกว่าเพื่อนเอาตรงนะ แบบผ่อน 10 ได้แค่ 10 เองอะผ่อนบัตรเครดิตเผื่อได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า 3% อีกนะฮะ แล้วถ้าเกิดอยากผ่อนยาวๆก็แบบไปบัตรอื่นเถอะ <laughs> พอนี้ไม่ได้เครดิตเงินคืนแล้ว อย่างข้างบนนี้ยังได้เห็นปะเนี่ยพวกนี้ยังได้เลยนะฮะ อ่ะต่อมาสุดท้ายก็ ของตัว Flash Card ก็คือบัตรกดเงินสดของ TTB นะครับ ก็ได้ เครดิตเงินคืน 6% ถ้าซื้อเร็วนะ ถ้าซื้อช้าหน่อยก็ 3%นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวอุ่ม EON นะ EON ก็ 0% 10 ของตัว Happy Plan นะครับ ไม่มีเครดิตเงินคืนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Happy Pay นะครับก็ 0%ได้ถึง 18 เดือนนะครับ แต่ถ้าเกินหลังจากนี้คือต้องเสียดอกนะครับ ไม่มีเครดิตเงินคืนหมดเลย อันนี้ก็ พิจารณาดูเพื่อนๆเรามีบัตรอันไหนก็ลองดูนะครับ แต่ก็พยายามใช้จ่ายอย่างเหมาะสมแล้วกันนะ อ่ะ จบของ AIS ดูของ True ต่อ คลิปมันจะนานเกินไปนะเนี่ยนะ อ่ะ ผมว่า ทีเดียวให้หมดแหละอ่ะนานขนาดนี้ทีเดียวให้หมดไปเลยนะครับ มา ก็อยู่ตรงนี้เพื่อนกดมาตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนหน้าตรงนี้แล้ว ผมกดมาแล้วมาให้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ลองดูนะ อันนี้ก็ปุ๊บปุ๊บผมดูเร็วๆให้นะ ดูแบบไวๆให้เลยนะครับ เหมือนกัน 7% กับ 5% ก็อยู่ที่ ranking บัตรของเรานะเพื่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดบัตรกดเงินสดอ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่ 0% 10 24 เดือนได้คืน 3% อ่ะโอ้โหแต่ detail มันน้อยมากเลยนะ ต้องไปเจาะอีกทีนึงนะครับ UOB ปุ๊บเครดิต UOB ได้คืน 5.5% นะครับ Cash Plus ได้ 4 3 กับ 4 โอเคฮะ ใช้คะแนนเหมือนกันเป๊ะ อ่ะ เหมือนกันนะครับ คะแนนเท่ากันก็คือ 1 เท่าได้ 12%นะ ได้ไม่เกิน 4 เท่า ถ้าเหมือนกันผมขอไปเลยแล้วกันนะเพื่อนนะอี5% 3% ไปไปปุ๊บอ่ะ เหมือนกันเลยระยะเวลานะครับ ถ้าเกิดเรา late ไปก็น่าจะได้ดอกดี เอ๊ะ ผมขอแอบไปดูนะ ผมรู้สึกว่า ทำไม True ให้เยอะกว่าวะ ผมคิดไปเองปะ4กับ3ไม่คิดไปเองนะ5กับ3ไม่คิดไปเองนะเพื่อน ได้เยอะกว่า แต่ว่าเยอะกว่านิดนึง ไม่เยอะมาก แต่อันอื่นน้อยกว่า เออเนาะ โอเคเพื่อนลอง weight ดูแล้วกันนะครับ ว่าเรามีบัตรไหนก็ใช้นั้นแล้วกัน ต่อไปพวกกลุ่มของกรุงศรีทั้งหมดนะครับ กลุ่มกรุงศรี First Choice The One Lotus แล้วก็ Home Pro พวกเนี้ย ก็อยู่เครดิตกันคืนประมาณนี้เพื่อนๆหนึ่งไม่เกิน1,800นะครับ แล้วก็ใช้10,000แลกเพิ่ม 15%โอเคครับ เสร็จปุ๊บ อ่ะ TTB TTB อันเนี้ยมี สูงสุด 60 เดือนที่เป็น TTB Flash ก็คือตัวของบัตรกดเงินสดนะครับ ได้สูงสุด 60 เดือน แต่เงื่อนไขต้องไปดูอีกทีนึงนะ ได้คืน 7%โอ้โห เยอะนะ อันนี้เยอะจัง นะครับ ถือว่าเยอะนะ ตัวของอันนี้ได้ถึง 15 ตุลานะครับ ก็ลองเช็คโปรกันอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดเราซื้อเกินนะครับ Citi 10 เดือนของเครดิต ถ้าเกิด Ready Credit โอเคครับ 0%คืน 3%โอเค ก็ผมว่าเงื่อนไขเดียวกันแหละ อันนี้เขาไม่ได้บอกเงื่อนไขละเอียดนึกออกว่าเพื่อนๆคืออันเนี้ยก็คือมันจะมีแล้วแต่เดือนอีก ถ้าเกิดเราผ่อน ผมว่า 3%นะอยู่ที่อันนี้ เปิดให้ดู เนี่ยอันน่าจะไม่เกิน 24 เดือนนะ ถ้าเกิดเกินนั้นน่าจะไม่ได้นะครับ ลองดูอันนี้เร็วๆนะเพื่อนนะ ขออย่าไปไวๆเพราะว่า มันจะนานเกินไปแล้วฮะ <laughs> อ่ะไป ตัวของ KBank ก็ 10 เดือนเครดิตนะครับ ตัวของ Express Cash 36 เดือนนะครับ แล้วเครดิตคืน 5%แต่ของ True ค่อนข้างหยาบนะไม่ถึงว่าไม่ที่หมายถึงว่า ไม่นั่นนะหมายถึงว่าเขาทำแบบไม่ได้แตก detail แบบละเอียดมากให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คทุกบัตรนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะซื้อนะ อย่างถ้าเกิดเพื่อนๆจะอยากจะซื้อ True แล้วก็ให้ไปเช็คทุกๆบัตรที่เรามีนะครับ ว่าอันไหนมันได้อะไรบ้างนะครับ ก็ลองดูนะ อันนี้ก็กลุ่มข้างล่างก็เป็นบัตรอื่นๆ อย่างเช่นพวก AEON Happy Pay ของPlayNext Extra นะครับ แล้วก็มี UMA Plus ก็มีนะอันนี้นะครับ แต่สุดของ AIS ไม่มีมั้งใช่ปะ U ไม่น่ามีนะครับ แล้วก็สุดท้ายของ dtac มาลุยกันเลย dtac เครือข่ายนะฮะ dtac เนี่ย ได้อะไรบ้าง KTC Visa 5%นะครับ แล้วก็ KTC เพศอื่น 3%ได้สุด 35%ขั้นต่ำ 5,000 คะแนน อ่ะผมว่าใกล้เคียงกันแหละ16%ผมจำตัวเลขนี้ได้ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อมาก็อ่ะเครดิตกรุงศรีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ250 500 900 1,100 1,800โอเคฮะเหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ บัตรเครดิตกรุงเทพนะครับต่อให้1รับเครดิตคืน 2% เท่ากันเป๊ะนะครับ อือฮึ thank you โอเคเหมือนกัน thank you 3,000 คะแนน 12% นะครับโอเคปึ๊บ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 โอเคผมว่าใกล้เคียงกันแหละ 25% คะแนน2เท่าโอเคครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ25%คะแนน2เท่าเหมือนกันไม่มีอะไรต่างกันนะครับ ต่อสุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายสิ SCB นะครับ 0% 10 เดือนนะครับแล้วก็เครดิตเงินคืน 55% แล้วเครดิตเงินคืนสูงสุด 5% โอเคครับอ่ะเหมือนกันก็คือใช้คะแนนคูณเข้าไปคะแนนกี่เท่าก็ลดตามนั้นเท่าละ 10% สูงสุด stack ได้ไม่เกิน5เท่านะครับ กสิกร 0% นาน10 เดือนระหว่างโอ้โหอันนี้ยาวถึงปีหน้านะครับก็คือโปรนี้ไม่น่าเปลี่ยนนะครับ แล้วเครดิตเงินคืน 1,000 ลงทะเบียนปุ๊บแต่อันนี้ จำกัดสิทธิ์ที่ลงทะเบียนผ่าน SMS 1 สิทธิ์ต่อ1บัตรต่อรายการ ไม่แน่ใจว่าจำกัดแค่500สิทธิ์หรือว่า1เบอร์ลงได้500 1บัตรลงได้500ครั้งไม่แน่ใจครับ ลองเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วเครดิตคืน 15% เมื่อใช้ K-Point อะครับ เอาตัวอย่างให้ดูนะคุณ K-Point ใช้ โอเคครับก็อยู่ที่ว่าเรารูดเท่าไหร่นะอย่างเช่นนี้เขาใช้ 30,000 เขาสมมติใช้คะแนน 31,450 ปุ๊บผ่านหรือบัตรนี้นะแล้วก็แลกไปเสร็จปุ๊บเราได้เงินคืนมาตามนี้เลย 4,700 ที่คูณที่ 15% คูณตรงๆเลยนะครับ อ๋อเขามีเงื่อนไขต่อข้างล่างนะ เพื่อนๆลองอ่านดูนะครับเงื่อนไขค่อนข้างละเอียดเลยแหละ เขามีแหละอันนี้ละเอียดนะแต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือที่แบบโอ้โหยุบยับอะอ่านยากอยู่นะ <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ ครบถ้วนประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะขออนุญาตมาเร็วๆแล้วก็ไม่เร็วหรอกผมว่านานแล้วแหละ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าแบบมีอะไรที่มันเข้าเขาแล้วก็เหมาะกับเราบ้างนะครับก็และสุดท้ายนี้ก็อยากเตือนเพื่อนว่าอันไหนที่มันแบบ มันเกินไปหรือมันเกินตัวก็อยากให้แบบ <laughs> อาจจะต้องชั่งใจนิดนึงนะเพื่อนนะพยายามแบบลองดูที่เราไหวนะครับอย่าให้มันเป็นภาระหรืออย่าให้มันแบบกระทบชีวิตเรานะอย่าให้มันเหนื่อยเกินไปนะครับ เพราะอย่างผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย <laughs> อยากได้แหละนะฮะแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าความจำเป็นเดี๋ยวผมต้องคำนวณค่าใช้จ่ายอีกทีนึงนะครับว่าแบบมันหนักเกินไปไหมนะครับเพราะผมก็ยังมีมือถือจะใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยก็ยังไม่รีบมากนะครับ ก็ ลองดูเพื่อนคิดว่าคงจะเป็น guideline ได้นะครับแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรอัปเดตมาผมจะพยายามมาอัปเดตในช่องให้แล้วกันนะครับในเรื่องของกลุ่ม ไม่บอกเลยช่อง MONEY MHEE ทำอะไรบ้างใช่ MONEY MHEE เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบไลฟ์สไตล์เพื่อนๆก็คือเหมือนใครว่า การเงินเก็บเงินแนะนำแอปแนะนำบัตรเครดิตแนะนำ หุ้นบ้างคริปโตบ้างคืออะไรเงี้ยแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ชักชวนทำอะไรเลยนะผมมันก็คือเหมือนเป็น เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบชอบการลงทุนชอบการเงินอะไรเงี้ยครับก็เลยแล้วมาศึกษาเองบ้าง แล้วก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์เพื่อนๆบางท่านที่แบบอาจจะแบบเริ่มศึกษาอยู่แล้วก็ยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเราจะได้มาแลกเปลี่ยนคุยกันเหมือนเป็นสังคมสังคมหนึ่งนะครับก็เป็นช่องใหม่ก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ครับรบกวนเพื่อนกดไลค์ผมนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลคอนเทนต์คลิปใหม่ของเราด้วยนะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรครับเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างเลยผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับถ้าเกิดว่ามันหาได้จะหาให้นะครับแต่ถ้าไหนที่มันหาไม่ได้จริงก็เดี๋ยวอาจจะขออภัยไปก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคลิปแรกหยาบๆหยาบๆนิดนึงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม